ในยุคนี้นะครับถ้าคุณทำงานหนักอย่างเดียวนะเจริญยากมากใช่ครับคุณต้องการอีก 3 อย่าง และ 3 อย่างเนี่ยมันไม่ใช่ AI เดี๋ยวผมจะเฉลยให้คุณใช่ครับในยุคนี้เลยนะ ถ้าคุณคิดว่าตอนนี้ยอดคุณคงที่ แล้วโอ้มันทำงานหนักมีปัญหา ผมจะเฉลยนะ 3 คืออะไรนะครับ 1 2 3 ทั้ง 3 อย่างสำคัญทำแค่ 1 ไม่ได้ทำแค่ 2 ไม่ได้ต้องทำทั้ง 3 อย่าง แล้วถ้าวันนี้คุณเห็นว่ามีปัญหาว่าเฮ้ยยอดมันคงที่ไม่รู้สิยอดมันตกอยู่ทำงานหนักแล้วคู่แข่งมันเก่งกว่าเราทุกคนไม่ยอมซื้อราคามันก็บีบต่อราคาด้วยกำไรก็น้อย อันนี้เพราะว่าขาด 3 อย่าง วันนี้เราก็นั่งที่ออสเตรเลียอยู่ที่ออฟฟิศผมกินกาแฟผมจะเล่าให้คุณ 3 อย่างนะ อย่างแรกคืออะไรครับ อย่างแรกคือว่าถ้าคุณตอนนี้กำลังรีบขายอย่าพึ่ง อย่ารีบขาย อย่างแรกต้องทำให้ทุกคนรู้จักคุณก่อน ใช่ครับ เราเรียกว่า let the market know you first แล้วเราจะทำยังไงครับ เดี๋ยวผมจะวางกาแฟแป๊บหนึ่ง เราต้องทำยังไงครับ เราต้องทำให้วาง position เราอะใน market ให้คนรู้จักเราเยอะๆ เพราะเดี๋ยวนี้คืออะไรไหมครับ เดี๋ยวนี้มันเป็นปัญหาว่าคนมันขี้ระแวงมาก เฮ้ย คนนี้จะเก่งจริงเปล่า พูดโม้เปล่า เดี๋ยวนี้มีเยอะมาก เป็น AI หรือเปล่า คนที่คุยนี่เป็น AI หรือเปล่า เชื่อถือได้ คนขี้ระแวงเยอะมาก เลยก่อนที่คุณจะรีบขายอย่าพึ่ง ถ้ารีบขายคุณจะขายไม่ออก เราต้องให้ทุกคนรู้จักเราก่อนผมจะยกตัวอย่างตัวเองนะ เวลาผมมาเปิดช่องที่เมืองไทยอ่ะ ก่อนที่เราเปิดช่องอ่ะ ผมก็ทำ consult มา 2-3 ปีเลยนะ แล้วหลังจากนั้นผมมาเปิดช่อง แล้วเวลาเราเปิดช่องที่เมืองไทยอ่ะ 12 เดือนแรก ปีแรกอ่ะเราไม่ได้ขายอะไรเลย เราให้ value อย่างเดียว คุณไปดูสิ ช่อง Facebook ผม TikTok ผม YouTube ผมทำคอนเทนต์ให้เต็มที่ คอนเทนต์เราคุณเอาไปใช้ work ได้ 100%อันนี้เรารับประกันได้เลย เพราะว่าหลายคนก็ทักมา เฮ้ย คอนเทนต์สุดยอดมากเลย ใช่ เรากำลังทำอะไรครับ เรากำลังให้ทุกคนรู้ว่าเราอ่ะช่วยเขาได้ยังไง แล้วก็2นะครับ เวลาเราทำคอนเทนต์เราไม่ได้ยิง ad มากนะ แต่ผมจะให้คุณดูวิธียิง ad ด้วย เพราะตอนนี้เราก็เริ่มยิง ad แล้ว แต่ว่าเวลาเราทำคอนเทนต์อ่ะเราอยากให้ทุกคนรู้จักเรา ไม่ใช่ว่าเราเก่งแค่ไหน ไม่ แต่เราช่วยเขาได้แค่ไหน เราก็คุยเรื่องตัวเองว่าประสบการณ์เรามายังไง เราเป็นใครทำไมเรามาช่วยคุณ เราคุยเรื่องแบบนี้เลย เพราะว่าอะไรครับ เวลาเราคุยแบบนี้ คนที่เขารู้จักเราอ่ะเขาไม่ได้แค่รู้ว่าเราเก่งแค่ไหน แต่เขาจะรู้จักเราลึกๆเลยว่าเฮ้ย คนนี้มันเก่งจริง ประสบการณ์ได้รางวัลด้วย มาช่วยเราด้วยทำไมวิสัยทัศน์เขาคืออะไร แล้วเขาจะเห็นคุณอ่ะว่าคุณอ่ะเป็นคนที่แท้จริงเลย เขาจะดูใจคุณออก เขาจะบอกเฮ้ยคนนี้มันจริงใจนะ คนนี้ใส่ใจนะ คุณอยากให้มี feeling แบบนี้ แต่ต้องมาจากใจนะโกหกไม่ได้นะ เพราะเดี๋ยวนี้ทุกคนเขาดูออก ถ้าคุณโม้คุณคุยเยอะไป โอ้ยเขาดูออกหมดเลยข้อแรก สมัยนี้ถ้าทำงานหนักอย่างเดียวอ่ะมันไม่ work แล้ว คุณต้องปรับกลยุทธ์ให้คนอ่ะรู้จักคุณมากขึ้น อันนี้คือ step แรก step ที่ 2 จะเกิดอะไรขึ้นไหมครับ step ที่ 2 เวลาลูกค้าเข้ามาเดี๋ยวผมจะเฉลยแป๊บหนึ่งนะเล่า story ก่อน เวลาคนที่เข้ามาหาคุณแล้วอ่ะเขาจะเห็นว่าเฮ้ยเขาดูคอนเทนต์คุณมาฟังคุณมาจากคนอื่น คนนี้แนะนำคนนู้นแนะนำแล้วจะเกิดอะไรขึ้นเขาจะเริ่มในหัวเขาก็บอกว่าเฮ้ยเออว่ะไหนขอดูไปก่อนศึกษาไปก่อน research ไปก่อนใช่ไหมแล้วเวลาเขาเริ่มมีความมั่นใจเขาจะทักมาหาคุณ เวลาเขาทักมาหาคุณเขาจะบอกว่าเฮ้ยช่วยได้ไหม เรามีปัญหาแบบนี้ เลยที่ 2 คุณต้องมีเลยนะ คุณต้องมีข้อเสนอ เราเรียกว่า offer ใช่ไหมเวลาเรามี offer เรามีข้อเสนอให้เขาเห็นว่าเราช่วยเขายังไง ช่วยเขาแบบไหนให้ผลลัพธ์รายได้ แล้วเขาจะเห็นว่าเขาจะบอกว่า เฮ้ย เออว่าสุดยอดมากเลย ขอคุยอีกนิดนึงได้ไหม ขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ไหม ตรงนี้สำคัญมาก step แรกนะ เขาต้องรู้จักคุณก่อน เราจะวางยังไงเราจะวาง position นะจำคำ position ไว้ที่ 2 เราทำข้อเสนอเราเรียกว่า offer จำไว้เลยนะตรงนี้ เพราะว่าถ้าคุณไม่มี offer ที่ดีใช่ไหมเวลาเขาเชื่อใจคุณเขาจะมาทักหาคุณ แล้วก็เห็นว่าเฮ้ยช่วยเราได้ไหมทำนู่นได้ไหมแล้วเรามีข้อเสนอให้เขาเขาบอกเออว่ะ มันไม่ใช่เหมือนที่เราคิด เขาจะหายไปเลยนะ เลย step ที่2อ่ะวิธีทำ offer อ่ะสำคัญที่สุดเลยนะ เวลาลูกค้าทักเข้ามาแล้ว เคยเจอไหมลูกค้าทักเข้ามาเงียบหายไป เพราะว่าข้อที่2อ่ะพลาดอยู่ ตรงนี้อ่ะเรา train เยอะมากใช่ไหมเรา train ตรงนี้ถ้าสนใจดึงดูดกลุ่มลูกค้าพรีเมียมเวลาลูกค้าพรีเมียมจะดึงดูดมายังไงจะทำข้อเสนอยังไง ถ้าสนใจก็ทักเข้ามาในไลน์นะเดี๋ยวผมจะให้คุณดูที่ 2 ต้องมีอะไรครับ เวลาเข้ามาแล้วเขาจะดูเรื่องราคา ถ้าใครบอกว่าแพงแปลว่าข้อเสนอคุณอ่ะไม่ดีพอ เพราะว่าคิดดูสิครับ บางคนเขาก็ซื้อนะ ซื้อของราคาสูงมากเลยนะแต่เขาบอกว่าคุ้ม บางคนซื้อราคานั่นแหละสูงมากเขาบอกว่าแพงทำไมครับ เพราะว่าคนที่ซื้ออ่ะเวลาคุณทำข้อเสนอคุณไปแล้วใช่ไหมเขาจะดูว่าเฮ้ยมันช่วยเราได้ไหมมันให้ผลลัพธ์เราได้ไหมมันคุ้มไหมเฮ้ยสุดยอดราคามันไม่ได้ปัญหาแล้ว เพราะว่าคุณแก้ปัญหาเขาได้ ถ้าคุณอยู่ในอุตสาหกรรมพรีเมียม อันนี้สำคัญมาก Interior Designing Real Estate 20-30 ล้านขึ้นไปพรีเมียมแบบ 20-30 ล้านขึ้นไป อันนี้อุตสาหกรรมคุณเลย คุณเป็นโค้ชใช่ไหมนี่เลย คุณขายซอฟต์แวร์ตรงนี้เลย เห็นภาพไหมคุณขายนาฬิกาโรเล็กซ์ขายอะไรแบบนี้นี่เลย คุณทำวีซ่าคุณทำทัวร์คุณทำร้านอาหารแบบหรูๆอันนี้เลยพรีเมียมเห็นภาพไหมอ่ะตอนนี้จะเกิดอะไรขึ้นเวลาเขาเห็นว่าเอ้ยคุ้ม step ที่ 3สำคัญมาก เราเรียกว่า close คืออะไรครับ ลูกค้าทักเข้ามาแล้วเขาเห็นแค่เขารู้จักคุณแล้ว position มันดีแล้วนะ ที่ 2 นะเขามาทำข้อเสนอเฮ้ยคุ้มมากอยากซื้อข้อที่ 3เขาบอกเฮ้ยขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ไหมขอนู่นได้ไหมไอ้นี้ได้ไหมเฮ้ยไม่แน่ใจตรงนี้ ขอคิดดูก่อนเดี๋ยวมาแป๊บหนึ่งเขาจะเริ่มมีข้ออ้าง เพราะว่าเวลาใครจะเริ่มตัดสินใจบางทีอ่ะ เขาไม่กล้า step ที่ 3 เราเรียกว่า close เราจะคุยยังไงกับลูกค้า เราจะพูดยังไง เราจะเปิดใจเขายังไง เราจะให้เขาเห็นว่าอันเนี้ยเราช่วยคุณได้ เราเป็นตัวจริงเลย เรา support คุณ ตรงนี้เราเรียกว่า close วิธีคุยกับลูกค้าให้ลูกค้าตัดสินใจได้ยังไง อันนี้สำคัญมาก เพราะว่าอะไรครับ ลูกค้าเขายังไม่เป็นลูกค้าจนกว่าเขาจ่ายคุณเงินนะ เลย step ที่1อ่ะสำคัญ คนรู้จักคุณเยอะๆ step ที่ 2เขาเห็นว่าเฮ้ยคุณเป็นตัวจริง คุณมีข้อเสนอที่สุดยอดมาก อยากซื้อ step ที่ 3 ต้องให้เขาสามารถจ่ายคุณเงินด้วยใช่ไหมแล้วตรงนี้อ่ะ step ที่ 3 ผมอยากจะบอก ถ้าวันนี้ ลูกค้าพรีเมียมมาแล้ว step ที่ 3 ต้องทำอะไรครับ ต้องสามารถขายได้ราคาสูง เราเรียกว่าพรีเมียม เพราะกำไรมันสูง คุณเติบโตกิจการคุณได้ เห็นภาพไหม 2 เวลาลูกค้ามาครั้งหนึ่งแล้วเขาอาจจะชวนคนมาเขาอาจจะซื้อซ้ำเราจะทำยังไงให้ลูกค้าซื้อซ้ำได้ อันนี้จะทำให้กิจการเรายั่งยืน เห็นภาพไหมครับ เลยจากวันนี้ถ้าคุณคิดว่าเฮ้ยเราทำงานหนักมากเลยทำไมมันไม่ work มันไม่ work ยุคมันเปลี่ยนแล้วใช่ไหมครับ คุณต้องให้คนรู้จักคุณมากขึ้น เราเรียกว่า position คุณต้องให้ทำ offer เราเรียกว่า offer คุณต้องสามารถให้ลูกค้าตัดสินใจได้เราเรียกว่า close ผมมี framework เราเรียกว่า premium client method วิธีดึงดูดกลุ่มลูกค้าทำข้อเสนอปิดการขาย ถ้าสนใจฝั่งนี้ใช่ไหมก็ทักเข้ามา เวลาคุณทักเข้ามาใช่ไหมเดี๋ยวทีมผมคุยกับคุณ แล้วก็ถ้าเราช่วยคุณได้ก็โอเค ถ้าคุณมีคำถามก็ทักมา แล้วก็เนี่ยวันนี้ผมก็มีกาแฟอยู่ที่ออสเตรเลียเริ่มเย็นละเดี๋ยวทานกาแฟก่อน มีคำถามอะไรไหมคอมเมนต์ด้านล่าง แชร์นี่กับวิดีโอให้เพื่อนฝูงคุณด้วยนะ ทีมคุณด้วยนะ เอาวิดีโอนี้ไปใช้เลยนะ แล้วคุณจะดูสิจากวันนี้คุณไม่ต้องทำงานหนักมาก คุณต้องทำ3อย่างนี้ด้วย แล้วกิจการจะเริ่มโต แค่นี้เอง ผมใช้เนี่ยมา train ลูกศิษย์ผมใน 19 ประเทศ ประเทศที่ 19 คือประเทศไทย ผมทำมาจากใจให้คุณครับ ขอให้คุณเจริญครับ ผมชื่อ DevSethi สวัสดีครับ